ปัญหาต่อมานะครับที่เราจะใช้ backtracking ในการหาคำตอบ ก็คือปัญหา ศูนย์ หนึ่ง knapsack ครับ ก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะศูนย์ หนึ่ง knapsack ก็เป็นปัญหาที่เรามีของอยู่ n ชิ้น แต่ละชิ้นมีหมายเลขนะครับตั้งแต่หนึ่งถึง n แต่ละชิ้นก็มีน้ำหนักนะครับแล้วก็มูลค่าของชิ้นนั้นกำกับ เรามีถุงเป้อีกใบหนึ่งนะครับซึ่งจุของได้หนักไม่เกิน W ใหญ่ คำถามก็คือจะเลือกของชิ้นไหนใส่ลงไปในถุงนะครับเพื่อให้ถุงต้องไม่ขาดนะแล้วก็ได้มูลค่ารวมของของในถุงนั้นเนี่ยนะครับถุงเป้เนี่ยนะฮะสูงสุดเลย กรณีตัวอย่างนี้ก็ครับก็น่าจะเลือกตุ๊กตานะครับกับโน้ตบุ๊กนะ กระเป๋าก็ไม่ขาดได้มูลค่ารวมสูงสุด ซึ่งเราก็สามารถที่จะให้รูปแบบนะครับของผลเฉลยนะในรูปของ subset นะครับเพราะว่าก็คือ subset ของชิ้นต่างๆที่เราได้รับ ก็รูปแบบผลเฉลยก็ตกอยู่ในรูปของ bit vector นะครับ x นะโดยที่ x ทั้งหลายเนี่ยมีค่าได้แค่ศูนย์หรือหนึ่งเท่านั้นศูนย์คือไม่เลือกชิ้นนั้นหนึ่งคือเลือกนะครับ แล้วก็ เราก็มีหน้าที่อยากจะได้ นะ summation ของ xk คูณ vk นะครับ k ตั้งแต่หนึ่งถึง n เลยทุกตัวเลยนะครับให้มีค่ามากสุด นะโดยที่นะครับผลรวมของของน้ำหนักของชิ้นที่เลือกนะครับไม่เกิน ดับเบิลยู หนึ่ง W ใหญ่ แล้วก็ x ทั้งหลายเนี่ยนะครับมีค่าระหว่างไม่ใช่มีค่าระหว่างนะครับมีค่าศูนย์หรือหนึ่ง อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ก็คำตอบก็จะในรูปแบบของ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับคือเลือกชิ้นที่หนึ่ง แล้วก็เลือกชิ้นที่สี่เท่านั้น ในกรณีถ้าเป็นปัญหาศูนย์หนึ่ง knapsack ของของสามชิ้นนะครับก็คงจะมี รูปแบบของ state space นะครับ แบบนี้ นะเป็นแบบหนึ่งนะครับนะก็คือแบบนี้เลือกที่จะเลือกก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดไม่เลือกนะอันนี้ของสามชิ้นนะครับนะก็จะได้ต้นไม้แบบนี้ซึ่งสามารถที่จะแจกแจงทุกๆ subset ได้ทุกรูปแบบเลย โดย เราให้อันนี้เป็นเลือกนะครับแล้วก็ไม่เลือกในแต่ละระดับไปเรื่อยๆ ระดับแรกก็จะเป็นการเลือกหรือไม่เลือกชิ้นแรกนะครับระดับต่อมาก็เลือกหรือไม่เลือกชิ้นที่สองนะครับระดับต่อมาเลือกหรือไม่เลือกชิ้นที่สาม ก็นำแนวคิดนะครับของการออกแบบปริภูมิสถานะแบบนี้นะครับแล้วก็จะวิ่งแบบ depth first search นะครับเพื่อให้ได้คำตอบ นั่นก็หมายความว่าในที่นี้เราต้องค้นนะครับไปเรื่อยๆนะ ทุกปมเลยนะครับนะแล้วก็คอยคิดดูนะครับว่า ผลเฉลยไหนนะครับที่จะนำไปสู่ ถุงไม่ขาดนะแล้วก็ได้มูลค่ารวมของของในถุงสูงสุด ก็เขียนเป็น pseudocode แบบนี้นะครับ knapsack รับ array ของ w array ของ v นะครับแทนมูลค่าแล้วก็ w ใหญ่ เรามีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ w v w ใหญ่เหมือนเดิมนะครับแต่รับ คำตอบด้วยนะครับ x นะว่าเป็นศูนย์หรือหนึ่งนะในแต่ละช่องโดยเติมมาแล้ว m ช่องนะครับถ้าเรามีแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เพียงแต่สร้าง array ขนาด n ช่อง นะครับแล้วก็ มีตัวจำนะว่าตอนนี้เราได้มูลค่ารวมสูงสุดเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วคำตอบที่ดีที่สุดที่เราได้ค้นแล้วเจอผ่านมานะครับคืออะไร นะครับมูลค่ารวมสูงสุดที่พบมาก็ ตกเก็บไว้ใน vmax นะครับส่วนคำตอบที่ดีที่สุดที่รู้มาก็เป็น xmax แล้วเราก็ ลุย หาเลยนะครับโดยครั้งแรกบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ยังไม่ได้เติมเลยสักช่องหนึ่งนะครับ m เป็นศูนย์ เมื่อได้คำตอบกลับมาก็คืนคำตอบกลับไปนะครับ เอาละ แน่นอนครับในนี้ก็ต้องตรวจสอบครับว่าเติมมาครบทุกช่องหรือยังนะครับ ถ้าเติมครบทุกช่องแล้วเนี่ยเราก็ตรวจสอบสิครับว่าเออถุงไม่ขาดนะนะครับ summation ของ w กับ x นะครับก็คืออันนี้ นะเอา wj คูณกับ xj xj เพอมีศูนย์หรือหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นศูนย์คือไม่เลือกก็ไม่รวมหนึ่งคือเลือกก็คือรวมเข้าไป นะครับถ้า sum wx นะครับคือผลรวมของน้ำหนัก นะทั้งหลายทั้งหมดเลยนะครับที่เราเลือกใส่ถุงเนี่ยถ้ามันยังน้อยกว่าหรือเท่ากับ w ก็โอเคนะครับและ นะ ผลรวมของมูลค่าของชิ้นที่เราเลือกนะครับ sum vx ซึ่งก็เหมือนกันทำนองแบบนี้เอา v คูณกับ x นะครับ ถ้ามันเกิน vmax ที่เราเคยรู้มานะครับเพราะระหว่างค้นเนี่ยเราจะเปรียบเทียบแล้วก็จำไปด้วยครับเราจะจำเฉพาะอันที่มากสุดมากสุดไปเรื่อยๆนะครับถ้ามากกว่าอันที่มากสุดเท่าที่รู้มานะครับเราก็เจอคำตอบใหม่ ที่ดีกว่าคำตอบเก่านะครับเราก็จำค่ามูลค่ารวมสูงสุดอันใหม่นะครับแล้วก็คำตอบใหม่ด้วยไว้ใน xmax นะซึ่งเราจะคืนกลับไป ในอนาคตเมื่อการค้นสิ้นสุดนะครับ อ่ะแต่ถ้าสมมุติว่ายังเติมไม่ครบ นะครับเราก็จัดการเลือกเติมเลือกแบบ เลือกก่อนเลือกชิ้นที่ m บวกหนึ่งแล้วก็ลุย depth first search ไป นะครับแล้วอีกหนทางหนึ่ง ไม่เลือกชิ้นที่ m บวกหนึ่งนะครับแล้วก็ลุย depth first search ต่อ อันนี้ก็จะเป็น depth first search อย่างเดียวเลยนะครับไม่มี backtrack ใดๆทั้งสิ้น ถ้าเราจะเติม backtrack นะครับ ก็เพียงแค่ทุกครั้งก็ต้องตรวจสอบเล็กน้อยแหละครับว่าถุงขาดก็อย่าไปยุ่งต่อนะครับถุงขาดก็รีบๆคืนไปเลยสิ้นเรื่องสิ้นราวไปนะก็เติมไป if เดียวครับนะครับว่าถ้าผลรวมนะของน้ำหนักทั้งหลายที่ถูกระบุในเวกเตอร์ x ของชิ้นที่เราเลือกหรือไม่เลือกเนี่ยนะครับ พิจารณาแค่ m ตัวก็พอเท่าที่เติมมานะฮะถ้าของที่ตัดสินใจเติมลงไปเนี่ยนะครับ m ตัว m ช่องเนี่ย มันเกินน้ำหนักถุงไปแล้วนะครับรีบๆ backtrack ไปเลยคืนไปเลย นะครับไม่ทำงานต่อแล้วนะฮะมันจะได้คืนกลับมาแล้วก็ลุยแบบอื่นไป ก็ด้วยวิธีง่ายๆแค่นี้แหละครับ ก็จะทำให้เราลดภาระ นะในเมื่อถุงมันขาดแล้วจะเติมต่อคิดต่อทำไมนะครับก็ไม่ต้องไปคิดต่อ เติม backtracking แบบนี้ ก็ทำให้ค้นคำตอบได้เร็วขึ้นครับ แต่นี่ก็เป็นแบบง่ายๆเลยนะครับนะแค่ตรวจสอบถุงขาดถุงไม่ขาด sum ของเราตรงนี้นะครับก็มีรายละเอียดบวกนะครับ sum ไปเรื่อยๆนะครับเฉพาะ m ช่องแรกเท่านั้น แน่นอนครับเนื่องจากเรามีการตรวจสอบตรงนี้แล้ว นะถ้ามันผ่านด่านนี้ลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้เราก็ไม่ต้องตรวจสอบแล้วครับนะเพราะถุงไม่ขาดแน่ๆ เราก็ไปตรวจสอบเพียงแค่ว่า ผลรวมของมูลค่านะครับมัน เกินมากกว่า มูลค่ามากสุดที่เราเคยรู้มาหรือไม่นะครับเท่านี้ก็เพียงพอ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เงื่อนไขของการความมีแววเนี่ยนะครับหรือไม่มีแววเนี่ยนะครับในที่นี้ก็คือถ้าถุงขาดเนี่ยไม่มีแววที่จะวิ่งต่อนะก็ backtrack เลยเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มเงื่อนไขอย่างอื่นได้ไหม นะครับที่ทำให้เรารู้แล้วก็รีบๆคืนการทำงานกลับไปนะรีบๆ backtrack กลับไป นะครับสามารถที่จะเพิ่มอะไรได้ไหมอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดต่อดูนะครับ ผมก็ได้ลองเขียนโปรแกรมนะครับศูนย์หนึ่ง knapsack ดูนะฮะแล้วก็ลองเอ่อไปวิ่งแบบ depth first search ธรรมดานะครับอันนี้เราวาด state space มาให้ดูนะครับทั้งต้นเลย นะมันเต็มต้นเลยนะครับอันนี้แสดงให้เห็นนะครับว่ามันเยอะ นะฮะแต่พอเติม backtracking เข้าไปนะครับนะอันนี้ข้อมูลก็สุ่มๆนะครับนะก็จะออกมาว่าเราก็จะพบว่ามันมีหลายๆอันเลยครับที่ถูกพลุนทิ้งไปถูกเล็มออกจากการพิจารณา นะครับ ภาพสองภาพนี้ก็จะแสดงให้เห็นความแตกต่างแล้วครับว่าจำนวนปมที่จะต้องพิจารณาในการค้นในปริภูมิสถานะเนี่ยนะครับการเพิ่มการย้อนรอยเนี่ยนะครับก็ทำให้ลดปริมาณของจำนวนปมที่เราต้องพิจารณาลงได้มากทีเดียวครับ ก็ขอปิดท้ายด้วยการ ทิ้งปัญหาให้ดูอีกสักปัญหาหนึ่งนะครับแล้วลองคิดดูนะครับปัญหานี้คือปัญหาการทอนเงิน นะกำหนดให้เรามีเหรียญนะครับอยู่ n แบบแบบที่หนึ่งแบบที่สองไปเรื่อยๆถึงแบบที่ n เนี่ยนะ แล้วก็แต่ละแบบก็มีค่านะครับ วี หนึ่ง วี สอง ไปเรื่อยๆถึง วี เอ็น เราอยากจะทอนเงินให้ลูกค้านะครับมูลค่า V ใหญ่ ถามว่าจะใช้เหรียญไหนให้เขาดีนะครับ จึงจะให้เหรียญเขาเป็นจำนวนน้อยสุด นะโดยอยู่ภายใต้สมมติฐานนะครับว่าเหรียญแต่ละแบบเนี่ยมีจำนวนไม่จำกัดนะครับ อย่างตัวอย่างเช่น สกุลเงินไทยของเรานะครับก็มีเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทนะครับขอ ไม่สนใจเหรียญสลึงนะ ถ้าเราต้องการทอนเงินมูลค่าสามสิบแปดบาทนะครับวิธีที่จะให้เหรียญเป็นจำนวนน้อยสุดนะครับก็คงจะเป็นสิบบาทสามเหรียญนะครับห้าบาทหนึ่งเหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญแล้วก็หนึ่งบาทหนึ่งเหรียญ อันนี้เราก็เคยนำเสนอในกรณีการใช้ greedy algorithm นะครับซึ่งก็สำหรับสกุลเงินไทยเนี่ยก็ใช้ได้ดีทีเดียวนะฮะได้คืน คืนเข้าไปเป็นจำนวนเหรียญที่น้อยสุดจริง แต่ตอนนี้มันก็ถ้าเกิดสกุลเงินเปลี่ยนไปนะครับไม่ใช่หนึ่ง สอง ห้า สิบแบบนี้นะครับเป็นแบบอื่นเนี่ยเอ่อ greedy ที่เคยนำเสนอไปเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ให้คำตอบที่เป็นจำนวนเหรียญน้อยสุดจริงอะครับ ทีนี้ลองมาคิดดูนะครับว่าเราจะออกแบบเอ่อเจ้า state space ของการทอนเงินอย่างไร นะครับ ก็อาจจะเริ่มที่เลขสามสิบแปดที่เราอยากจะทอนนะครับมูลค่าที่เราอยากจะทอนนะแล้วเราก็ลุยไปเลยครับนะว่าเราจะลุยพิจารณาอ่ะถ้าทอนเงินหนึ่งบาท นะก็จะเหลือสามสิบเจ็ดจริงไหมครับแล้วก็ให้พิจารณาต่อนะหรือถ้าสองบาทก็เหลือสามสิบหก นะห้าบาทก็เหลือสามสิบสามเหรียญแรกนะครับเหรียญนี่คือเหรียญแรกที่ให้ไป นะแล้วก็สิบบาทก็เหลือยี่สิบแปด ถ้าเราก็ลุยต่อในแต่ละกรณี นะครับเมื่อไหร่ลงแล้วเหลือศูนย์บาทก็ใช้ได้ เห็นไหมครับเหลือศูนย์บาทก็แสดงว่าเราเราพบละแต่เราต้องการจำนวนเหรียญน้อยสุดนี่เพราะฉะนั้นเราต้องค้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบกรณีที่ จำกรณีที่เราได้จำนวนเหรียญน้อยสุดเอาไว้นะครับน้อยสุดเท่าที่มากเท่าที่รู้มานะครับถ้าอันใหม่น้อยกว่า น้อยสุดเท่าที่รู้มาอันเก่านะครับก็เปลี่ยนคำตอบทำนองเดียวกับ knapsack เลยครับที่นำเสนอมา State Space เราจะออกแบบแบบนี้นะครับหรือเราจะเลือกที่จะ ลองกรณีสิบบาทก่อนสิเราเหลือยี่สิบแปดนะครับห้าบาทเหลือสามสิบสามนะครับสองบาทเหลือสามสิบหก หนึ่งบาทเหลือสามสิบเจ็ดนะครับแล้วลุยในแต่ละกรณีต่อ จะทำแบบไหนนะครับจะใช้ depth first search นะครับจะใช้ breadth first search ดี ทำยังไงครับคุณจะควรจะค้นแบบใดดีจึงจะได้คำตอบที่เอ่อเราต้องการคือจำนวนเหรียญน้อยสุด นะถ้าเราได้จำนวนเหรียญน้อยสุดเนี่ยควรจะค้นแบบ depth first search ดีหรือว่า breadth first search ครับ ถ้าเราเติมย้อนเติมเทคนิคของ backtracking นะฮะควรพิจารณาอย่างไรครับ ในปม อันนี้ฝากให้ลองคิดดูนะครับ แล้วก็ให้ลองเหรียญลองเหรียญแบบสกุลเงินไทยเนี่ยนะครับก็คือหนึ่ง สอง ห้า สิบ นะครับ กับกรณีเงินแปลกๆหน่อยคือหนึ่ง สี่ หก สิบ หกกับสิบนะครับก็ลองดูครับ ลองวาด state space ดูนะครับลองทดลองกับการทอนเงินสามสิบแปดบาทดูนะฮะว่าเป็นอย่างไรแล้วลองคิดดูครับว่าควรจะใช้ depth first search หรือ breadth first search ดีแล้วก็จะเติม back จะเติม backtracking เข้าไปเนี่ยนะครับการทดสอบความมีแววหรือไม่มีแววของปมต่างๆเนี่ยจะทำได้อย่างไรครับ